สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุทุกคนครับ มื้อนี้ผมหนุ่มอ๊อบ ช่องคนก้นครัว Channel ครับ มื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมากินชาบูปลาข่อครับ ตอนนี้ผม ต้มน้ำซุปเรียบร้อยแล้วครับ น้ำซุปปลาข่อก็หั่นเรียบร้อยแล้วบัดนี้ผมสิแช่โซดาเลยครับบัดนี้ ผมสิแช่โซดาเลยครับบัดนี้ เอาเบิ่งกันครับ เบิ่งวัตถุดิบที่ผมเตรียมไว้ นะครับ ว้าว มีปลาช่อน ครับอย่าอย่าลวกด่วนนะครับ เอาเพราะอัน เพราะ เพราะมัน มีเลือดข้างในครับแดงๆจังหน่อย เพราะมันเฮิมๆเนี่ยครับ เฮิมๆมันอยู่ ครับ เอาเพราะมันสุกๆดิบๆพอดีนะครับนะครับ โอ้แซ่บครับ ชิมอยู่ อืม แซ่บครับเนื้อหวานมากเลย กินผักแก้มกัน อืม แซ่บแซ่บแซ่บ อืม แซ่บมากครับ ตับพีสด ตับพีตักสดน้ำ เอาน้ำจิ้มผสม จังหน่อย สดน้ำกันครับ อืม น้ำกับกลมกล่อมดีครับ อันนี้ ใส่ขนมซื้อได้เลยครับ ขนมไปสองก้อน แซ่บแซ่บมากเลย เอ้ยมึงเด้อมึงเด้อพี่น้องหลานก็มากินน้ำครับแซ่บหลาย
จักแซ่บบ่แซ่บแล้วเอาสิ เออ
มีหลานชายกับหลานสาวสองคนครับ
เอาตักอีกตักอีกเร็ว
เอา
เออ
จิ้มด้วยล่ะ
ปุ่น
อืม
ยอมทำ
หน้าหน้าตาพ่อม
จิ้ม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 ปลาค่อนไหม
จิ้มปลาคอขึ้นมาใส่น้ำจิ้มไหม
อืม ใส่น้ำจิ้มนี่ไหมในหม้อนี่ไหม
น้ำจิ้มนี่แม่
ในหม้อนี่หลานเนี่ย
อันนี้ใส่ติ
นี่ในหม้อที่ก่อน
เอาเอาหม้อจิ้มจิ้มใส่น้ำจิ้ม
เออนั่นละตอนมันนั่นละนั่นละนั่นละ
ใส่
นั่นละ
อืมจิ้มใส่น้ำจิ้ม
เออ
เออจิ้ม จิ้มน้ำจิ้มอืมแล้วก็เอาเข้าปาก
เดี๋ยวมันทอนอยู่
โอเค
แต่หมาอีนี่ก็ขายเดียวมัน
เป่าเป่า
แม่ก็ยังหอนน้ำตาไหล
เออ เอ
โอ้ยแซ่บบ่เนี่ยแซ่บบ่
้ ยเสียบไปเสียบหันหน้าใส่กล้องเสียบพี่น้องแซ่บแซ่บหลาย
เอาว่า ว่าแซ่บดู
แบบไร
เอ้ย
ครับ
มึงเอาพวกนี้ไปนะเอาพวกนี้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 ไปนะ
นี่ครับ เอาคือใส่หัวสั่นวะเนี่ย
มันมาไทยเลยนะ
เอาสิได้เขากล้องไว้ออฟดิเอาจิ้มมามามาใส่เร็วๆให้มันเย็นดิล่ะ
อืม
เอาปลาให้แน่
ฮะจิ้มเลยนั่นนั่น
อืม
มามาเอาให้ไปไหนมา
เอาปลาให้แม่แน่
พี่ออมเอาลงอีกทีละขั้นยางอะนะ
นะครับนี่แหละ
มันสุกแล้วมัน เผ็ดเดี๋ยวบ่ต้องใส่ตัว
เอาปลานั่นเนื้อปลาลง
เฮ็ด
เอา
อีก
เฮ็ดเสร็จแล้วก็มากินนำกันครับมีหลานมากินนำ
อืม
อืม
เอาเอาแล้วไปจิ้มหันหน้าทางไอ้ออมได้ไหม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
พอน
ไอ้อืม
เอาจิ้มก่อน เออเป่าก่อน
อ้ำ
เอ
แซ่บบ่
เอฟเฟกต์
บอกกล้องดูแซ่บบ่
แทบ
นั่นแหละ
อืมแซ่
อายกล้อง
เอา มันกี่ดังน้อง
หันหน้าไปทางออมกับหันไหม
เอาสำเนียงเนาะ
มันกี่ดัง มันกี่ดังอย่างเล็กหน่อยแล้ว
อืม
นั่นเอามันนั่นเนี่ย
นะครับ
อุ้ยจะว่าเอาหาตัว
มันหันมันหันหน้านี้
ลูกน้องก็ถ่ายได้ครับลูกน้อง อืม
มาทำทำ
หูอยู่ครับ ลูกน้องตัวนี้เลยจงไว้ กระสันเรียกครูแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ